สวัสดีครับผมที่นี่แท็กซี่เจริญนครนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่ครบวงจรนะครับ จะซื้อจะขายจะเทิร์นมีรถเก่าแลกรถใหม่รถปลดป้ายมาเทิร์นได้ครับที่นี่ที่เดียวจบทุกอย่างเลยครับผม อ่า วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันแล้วก็ รถที่ลูกค้าจองแล้วจองในสต็อกนะฮะที่ผมได้ทำวิดีโออ่าเอาไว้ให้ลูกค้าดูลูกค้าเข้ามาจองนะครับเดี๋ยวรถเข้ามาส่งเดี๋ยวมาดูสภาพกันนะครับที่ลูกค้าจองไว้สภาพอย่างที่ผมพูดไว้หรือเปล่านะฮะแล้วเดี๋ยวมาชมกันว่า <coughs> รถที่มาส่งเนี่ยสเปคไหนแล้วก็รถที่รถที่ลูกค้าจองไว้ในสต็อกแล้วมาส่งเนี่ยสเปคไหนเนาะ มาดูกัน โอเคครับผม สวัสดีครับที่นี่แท็กซี่เจริญนครนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่ครบวงจรนะครับจะซื้อจะขายจะเทิร์นรถเก่าแลกรถใหม่รถแท็กซี่ปลดป้ายมาแลกรถใหม่จบครบที่นี่ที่เดียวนะครับรับซื้อรถแท็กซี่มือสองจำนวนมาก ให้ราคาสูงด้วยนะครับผม จะเปลี่ยนอาชีพจะขาย จะ เอาอยากต้องการซื้อรถใหม่อยากจะขายรถเก่า เรารับซื้อจำนวนมากให้ราคาสูงนะครับทุกรุ่นทุกสีรถสหกรณ์ ทุกอย่างนะครับมาหาที่นี่ที่เดียวจบทุกอย่างที่นี่เลยครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวรถที่ ลูกค้าได้จอง มาส่งหนึ่งคันมาส่งใหม่ให้ขายหนึ่งคันผ่าน คิว ซี แล้วก็ลูกค้าที่จองไว้ในสต็อกที่ผมทำคลิปทิ้งไว้อาทิตย์ที่แล้วนะครับลูกค้าเขาได้มาจองคิวเอาไว้ สามพัน บาทแล้วก็เซ็นสัญญา ให้เช็คเกอร์วิ่งงานไว้พอรถมาส่งก็นัดรับรถพรุ่งนี้ครับผมเดี๋ยวมาชมกันแต่ละคันแล้วกันรถที่ลูกค้าจองเอาไว้นะ ว่าสภาพจะสวย เหมือนที่ผมได้พูดไว้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาดูคันแรกกันนะครับ คันแรกจะเป็นหนึ่งมคแปดเจ็ดสามนะครับมคแปดเจ็ดสามก็คือรถเป็นรถเขียวเหลืองแท้ มือเดียวนะครับผม เดี๋ยวพาชมภายในห้องเครื่องกัน อ่าห้องเครื่องสะอาดนะครับสะอาดเอี่ยม เบาโช้คเดิมแชสซีเดิมนะครับผมแชสซีเดิมไม่มี ชนหนักรถชนหนักบริษัทเราไม่ซื้อเข้านะครับหัวฉีดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนถ่าย ให้ลูกค้าหมดครับออกไปก็นับหนึ่งใหม่ได้เลย คานหน้าสวยมากครับผมรถที่นี่ชนหนักไม่ซื้อเข้าครับ บริษัทเราซื้อรถเข้ามาเราทำอะไรให้ลูกกับลูกค้าบ้างก็ทุกคันนะครับทุกปีไม่ว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่ เราก็จะทำสีรอบคัน standard เลยครับ ลูกค้าได้สีใหม่รอบคันไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ ยางใหม่คู่หน้าถ้าอะไรยางอะไรโช้คแหลกทุกอย่างนะครับถ้าเสียเราไม่ซ่อมครับเปลี่ยนอย่างเดียวครับ ที่นี่เปลี่ยนอย่างเดียวไม่มีการซ่อมครับผม นะฮะเบาะความสะอาดภายในเอี่ยมเอี่ยมครับรถลูกค้าที่จองไว้เนี่ยปี สองพันสิบแปด สิบเก้า เนี่ยข้อดีของปีนี้ก็คือ รถยังสดอยู่ครับยังถูกใช้งานมาน้อยออกไปเนี่ยก็น้องๆป้ายแดงไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมเลยครับผม รถใช้งานมาน้อย ข้อดีของรถโฉมนี้ครับโฉมที่ผมกำลังให้ รีวิวให้ลูกค้าดู นี่ฮะ รถสวยๆที่ผมกำลังรีวิวให้ลูกค้าดูอยู่เนี่ย สภาพยังเอี่ยมใช้งานมาน้อย อ่าแล้วรถเขียวเหลืองเนี่ย เราข้อดีของรถเขียวเหลืองคือเราได้เป็นผู้ครอบครองเวลาเวลาผ่อนหมดเนี่ยเสียค่าโอนกลับเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แค่พันสองแล้วก็อ่าปลดป้ายไม่เกิน สี่พันห้าร้อย รวมภาษีง่ายมากครับ รถเขียวเหลืองเนี่ย แล้วก็ปีหนึ่งก็มีประกันมีภาษีภาษีก็อยู่ปีละพันสองนะครับเหมาจ่ายประกันก็อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ผ่อนจ่ายได้ห้างวดงวดละ สามพัน บาทนะครับแล้วก็ค่า จี พี เอส ตัวนี้ครับรถรุ่นนี้จะมี จี พี เอส รายปีนะฮะ เนี่ยทุกคันจะมี จี พี เอส รายปีซึ่งเป็นรถที่นิยมแล้วตอนนี้ลูกค้านิยมเรียกมากอยู่ที่ปีละ ประมาณสี่ สี่พัน เฉลี่ยต่อเดือนก็เดือนละสามร้อยบาทสามร้อยกว่าบาทแต่จ่ายเป็นรายปีนะครับมันก็เหมือนกับตัวที่ไม่ใช่แท็กซี่โอเคแต่ต้องใช้โทรศัพท์รายเดือนมันก็เหมือนกันครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องใช้โทรศัพท์รายเดือน เนี่ยมีเท่านี้ครับ อ่าอย่างคันนี้ ก็ดูไปพร้อมกันเลยนะครับคันนี้เป็นรถที่เข้ามาให้ขายใหม่นะครับผมจะเป็นทหห้าหกหนึ่งหกคันนี้เป็นรถที่พี่เขาออกจากสหกรณ์มาแล้วก็ มาให้เราขายให้เราเราก็มาจัดการทำสีเขียวเหลือง แล้วก็จดทะเบียนให้ลูกค้าใหม่เบ้าโช้คสวยนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างหมดครับภายในสะอาดเอี่ยมนะครับ คานสวยไม่มีชนหนักครับผม อ่าภายในนะครับดูสภาพภายในเบาะนะครับสวยงามไม่มีขาดไม่มีไม่มียุบไม่มีย้วยนะฮะ คันนี้จะเป็นเชื้อเพลิง เอ็น จี วี อ่า สำหรับคันนี้ที่พี่ๆมีงบดาวต่ำนะฮะก็สามารถเข้ามาดูรถคันนี้ได้คันนี้ที่เปิดเงินดาวไว้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ใช้คนค้ำหนึ่งคนที่ทำงานรายได้รับสุทธิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผ่อนหกสิบงวดงวดละ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบห้า บาทเฉลี่ยหาต่อวันแค่วันละห้าร้อยสี่สิบเองนะครับ ซึ่งเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่างวด หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยพอไปได้ ของเราผ่อนเป็นรายเดือนด้วยนะครับที่สำคัญอ่าถ้าเกิดว่าพี่ๆหาคนค้ำไม่ได้ก็ หกหมื่นสองพัน นะไม่ต้องค้ำประกันผ่อนหกสิบงวดงวดละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเฉลี่ยหาต่อวันวันละห้าร้อยสามสิบบาทตัว คันนี้ ดาวถูกผ่อนถูกด้วยครับผมผ่อนเป็นรายเดือน สภาพรถไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราทำให้ใหม่หมดสีรอบคันภายในเบาะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะฮะยางใหม่คู่หน้าแล้วก็ โช้คครับ ก่อนจะออกมาขายได้เนี่ยใช้เวลาเก็บงานเป็นเดือน มาต่อไวๆด้วยเลยครับผมคันนี้ลูกค้าจองไว้ในสต็อกเหมือนกันครับผม รถมาส่งนะครับสองหนึ่งสองสามหนึ่งสามอ่ารับรถพรุ่งนี้ครับคันนี้ลูกค้าดาวแปดหมื่นผ่อนก็ หกสิบงวดก็ประมาณหกสิบหกงวดก็ประมาณเดือนละหมื่นหมื่นหกครับ ลูกค้าบอกว่าอยากผ่อนสบาย อยากต่อผ่อนต่อเดือนสบายสบาย ไม่หนักมากนะฮะสภาพรถเอี่ยมสวย อ่า สีภายในช่วงลงช่วงล่างของเหลวทุกอย่างเช็คมาให้ใหม่หมดแล้วครับ พร้อมรับรถพรุ่งนี้ เขียวเหลืองแท้ อ่า มาดูพระเอกกันบ้างครับผม พระเอกของผมก็คือตัวนี้ครับ หนึ่งสามหกสาม หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด นี่จะหากันเยอะเพราะว่าคนที่ชอบความแรงนะฮะ ความแรงไว เหยียบติดเท้า ลูกค้าก็จองไว้ในสต็อกครับอย่างที่ผมบอกผมมี หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด อะไรพวกนี้หมดเลยลูกค้าก็เข้ามาจองจริงๆ อ่า ภายในเบาะสีดำครับ หนึ่งจุดแปด คันนี้ลูกค้าก็ดาวอยู่ สามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน กลางๆ หาวันละห้าร้อยกว่าบาทครับนี่ครับสภาพรถลูกค้า อันนี้ขนาดผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับคันนี้เพิ่งมาส่งลูกค้ารับรถพรุ่งนี้ตอนบ่าย เนี่ยจองไว้ในสต็อก สามพัน บาท เรื่องผ่านรถมาส่งสวยๆกิ๊บๆเลยครับ ใหม่ๆเอี่ยมๆ สีเครื่องช่วงล่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนถ่ายให้หมดนะครับ หรือว่าลูกค้าที่ สนใจป้ายแดงนะฮะ สนใจป้ายแดงก็เราก็มีขายนะครับ ป้ายแดงก็ดอกเบี้ยจะถูกกว่ารถมือสอง เพราะว่าเขาไม่ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าคันนี้ป้ายแดงนี่ผมเปิดขายอยู่ที่ ดาวเริ่มเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน แปดหมื่นเก้าพัน นี่ใช้คนค้ำหนึ่งคนทำงานรายได้รับสุทธิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผ่อนเจ็ดสิบสองงวดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเฉลี่ยหาต่อวันวันละหกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ หรือว่าถ้าดาวแบบไม่ค้ำอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเจ็ดสิบสองงวดงวดละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบห้า บาท ยืดค่างวดให้ลูกค้าผ่อนเป็นหกปีนะฮะเพื่อที่ให้ค่างวดไม่สูง หาต่อวันไม่เกินวันละหกร้อยกว่าบาทเนี่ยถ้าป้ายแดงหาไม่เกินวันละหกร้อยกว่าบาทเศรษฐกิจทุกวันนี้ครับ อยู่ได้ไปได้ไปรอดครับผม หาของเรายังไม่ได้ติดตั้งเชื้อเพลิงนะครับรอเรื่องลูกค้าผ่านจ่ายเงินดาวน์ส่วนที่เหลือแล้วก็จะสั่งติดตั้งเชื้อเพลิงสองวันแล้วให้ลูกค้าเอารถขึ้นตรวจจดทะเบียนได้ป้ายเหลืองเลยครับผม
มาติดตามข่าวในช่วงนี้กับตำรวจทองหล่อมั่นใจหลักฐานเอาผิดบอสพิทยา
นะฮะ ภายในเป็นเบาะสีดำนะครับโตต้าเขาเปลี่ยนใหม่มา
ชี้พยานให้การหนักแน่นสรุปสำนวน
เขาคงเห็นว่าเลอะยากนะฮะ
นี้ พร้อมประกาศสืบจับขอหมายแดงล่าตัวมาดำเนินคดี
เราปูพงปูพื้นให้ครบ ติดตั้งแก๊สอุปกรณ์แท็กซี่โอเค ให้ครบหมดทุกอย่างครับ อุปกรณ์แท็กซี่โอเคก็จากบริษัท Powermatic นะฮะ บริษัทนี้เขามีชื่อเสียงทางด้านอ่า จี พี เอส บริการเป็นกันเองนะครับดีแล้วก็ติดตั้งง่ายใช้งานง่าย อุปกรณ์มาตรฐานนะครับไม่ ดูก้องแก๊งอุปกรณ์แบบมาตรฐานมาก ติดหลายบริษัทครับโตต้าโตต้าไปดงไปแดงก็ติดบริษัทนี้หมดนะครับ อ่าก็ขอบคุณบริษัท Powermatic ด้วยนะครับผม อ่า ของป้ายแดงนะครับดูดูป้ายแดงแบบสวยๆรอบคันนะฮะ เผื่อลูกค้าอยากได้ รถสภาพสดต้องป้ายแดงนะครับ ของเรานี่ลูกค้า จอง สามพัน บาทเรื่องผ่านเช็คเกอร์วิ่งงานมาจ่ายเงินดาวน์ส่วนที่เหลือติดตั้งแก๊สสองวันวันที่สามเอติดตั้งแก๊สสองวันแล้วก็นัดเอารถขึ้นตรวจขึ้นตรวจตอนเช้าตอนบ่ายได้ป้ายเหลืองภาษีมิเตอร์พร้อมขับเลยนะครับผมที่ลูกค้าผมออกออกไปเนี่ย ดูในหน้าเพจได้นะครับ อ่า สนใจมือสองทุกรุ่นทุกปีป้ายแดง หรือก็สามารถเข้ามาจองคิวไว้ได้นะครับช่วงนี้ก็มีรถมาส่งบ้างแต่ถ้าอยากได้รถตามที่ตัวเองหาอยู่ก็มาจองคิวได้เลย รับรองที่นี่ได้รับรถสวยๆแน่นอนถ้าผมคัดให้นะฮะ อ่า ฝากด้วยนะครับรับซื้อขายรถแท็กซี่มือสองจำนวนมากให้ราคาสูงจะซื้อจะขายจะแลกเปลี่ยนจะเทิร์นนะครับ จบครบที่นี่ที่เดียวเลยครับผม อ่า มือสองสวยๆ ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผมเวลามีรถเข้ามาใหม่ก็กดติดตามมาไว้จะมีมันก็จะแจ้งเตือนจะจะได้ไม่พลาดคลิปรถเข้ามาใหม่เผื่อมีรถเข้ามาใหม่ตรงใจที่หาอยู่ก็ได้วิ่งเข้ามาจองมาทำเรื่องกันเลยนะครับผม ฝากทางช่องทางหน้าเพจ Facebook ด้วยครับ ซื้อขายรถแท็กซี่ป้ายแดงและมือสองเจริญนครนะครับฝากกดติดตามเพจติดตามเพจแล้วก็ กดแชร์ด้วยนะครับผม เบอร์ติดต่อผมนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่ หก แปดครับ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม อี เอ็น เอ ศูนย์ หนึ่ง สอง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะครับทั้งเบอร์โทรทั้ง ไอ ดี ไลน์ เผื่อลูกค้าจะส่งรูปรถมาให้ตีราคา เราสามารถส่งมาให้ผมทางไลน์ได้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ